สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผม jaoloak กันอีกเช่นเคยนะครับผมในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสุ่มอาวุธเฉพาะของแฟลชประกายแสง ยู อาร์ กันนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะหกโมงเช้านะเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันเลยนะครับผมนะสำหรับตัวอาวุธเฉพาะของแฟลชประกายแสง ยู อาร์ นะครับผมเสียงผมก็อาจจะมีแปลกๆนิดนึงนะอ่าเพราะว่าด้วยอากาศหนาวด้วยนะครับผมแล้วก็มีตื่นเช้าบ้างนะก็เป็นปกติของผมอยู่แล้วนะครับผมกับการตื่นมาสุ่มอะไรพวกของพวกอะไรแบบนี้นะครับผมนะแต่เราจะไปดูตัว ulti ของมันกันสักนิดนึงนะครับผมว่ามันเพิ่มมายังไงนะเพราะผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับผมสำหรับตัวอาวุธเฉพาะนะ มาขอดูหน่อยครับผมอ๋อก็จะมีหมู่ดาวขึ้นมาข้างหลังเหมือนตัวอื่นๆแล้วครับผมนะแต่ของแฟลชประกายแสงเนี่ยมันจะเท่กว่านิดนึงนะเพราะว่า ด้วย ulti ของมันนะที่เท่อยู่แล้วนะครับผมนะสำหรับตัวแฟลชประกายแสง ยู อาร์ นะครับผมกดไปเลยนะครับผมนะก็สุ่มอาวุธเฉพาะเนี่ยมันไม่ได้เรียกว่าเป็นการสุ่มหรอกนะครับผมมันก็เป็นการ เอ่อกดจนถึงการันตีเลยนะครับผมว่ามันจะได้อาวุธเฉพาะนะโดยใช้ตั๋วประมาณเจ็ดสิบใบนะครับผมโอเค มันไม่ใช่เรียกว่าการสุ่มหรอกมันคือการการเปิดอาวุธเฉพาะดีๆนั่นแหละนะครับผมนะโอเคกดแบบรัวๆนะครับผมนะเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวอาวุธเฉพาะของแฟลชประกายแสง ยู อาร์ นะครับผมชื่ออะไรวะผมไม่เคยอ่านเลย หูกระต่ายดาวครับผมโอ้โหชื่อโคตรน่ารักครับตรงนี้ก็รับของไปนะครับผมรับไปให้หมดนะสำหรับของนะครับผม มาตรงนี้จะเป็นแผ่นเลือกนะครับผมแผ่นนี้ผมก็กำลังขาดพอดีนะอ่าโอเค ก็มากันต่อนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปกันที่ตัวอาวุธเฉพาะของแฟลชกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวขออัพตรงนี้สักนิดนึงนะผมแวะนอกนอกลู่นอกทางหน่อยนะครับผมตอนนี้แฟลชของเราเนี่ยก็พลัง สิบสองล้านหกแสนเก้าหมื่น ละนะครับผมก็ใกล้จะสิบสามล้านไปที่เรียบร้อยนะครับผมมากันที่อาวุธเฉพาะครับผมนะมา เรากดอัพไปเลยครับผมจังหวะนี้ครับโอเคพลังเพิ่มมาแสนหนึ่งนะครับผมนะสำหรับตัวอาวุธเฉพาะของแฟลชนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามันเพิ่มอะไรมาบ้างนะครับผมนะ จะเอาดูเท่าที่ผมจำได้แล้วกันนะครับผมนะว่ามีอะไรเพิ่มบ้างนะสำหรับตัว ulti เนี่ยก็จะเพิ่ม damage จาก แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของเก่านะอันนี้ก็จะเป็น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะสำหรับ ulti นะครับผมตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ติดบทขยี้ติดเอ่อชำนาญพิการนี่อันอันนี้เหมือนอันนี้เหมือนจะเหมือนเดิมนะครับผมนะแต่เปลี่ยนแต่เปลี่ยนนะครับผมเป็นจากสุ่มโดนสามตัวเนี่ยจะเป็นโดนเป้าหมายทั้งหมดนะครับผมนะในการโจมตีเดียวนะครับผมเหมือนจะ ไม่มีอะไรเพิ่มนะอ่าก็จะมีแค่ประมาณนี้นะครับผมเปิดใช้เลือด ulti ได้แล้วก็ตัว damage เนี่ยเพิ่มเป็น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็โอกาสที่จะทำให้ศัตรูทั้งหมดเนี่ยติดบทขยี้แล้วก็พิการนะครับผมนะจากของเดิมเนี่ยโจมตี แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับตัว ulti แล้วก็ ติดชำนาญพิการกับชำนาญบทขยี้แค่สามตัวเท่านั้นนะครับผมต่อรอบนะเดี๋ยวมาดูตรง passive ครับผม passive นี่ไม่แน่ใจว่าเพิ่มอะไรมาบ้างเหมือนกันนะ passive เนี่ยน่าจะไม่เพิ่มนะครับผมจะไปเพิ่มตรงปลุกตื่นห้าดาวม่วงนะครับผมนะ โอ๊ยตรงนี้ขออัพไปก่อนนะผมอัพได้แล้วจะน่าจะไปเพิ่มตรงปลุกตื่นห้าดาวม่วงนะครับผมก็คือตรงนี้นะเพิ่มเป็นห้าดาวม่วงเนี่ยจะเพิ่มความเร็วให้ตัวเองเนี่ย สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมถ้าเป็นห้าดาวเนี่ยจะเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวอาวุธเฉพาะของแฟลชนะ เดี๋ยวเราลองไปกดกันที่ศึกดวลนะครับผมศึกดวลว่าวันนี้เราจะได้ลงศึกดวลฝั่งปีศาจหรือฝั่งฮีโร่นะถ้าเราได้ลงฝั่งฮีโร่เนี่ยเราก็จะรีวิวในศึกดวลนะครับผมแต่ว่าถ้าเราได้ลงฝั่งปีศาจเนี่ยเราก็อดนะครับผมโอเคได้ลงในฝั่งฮีโร่นะครับผมนะเดี๋ยวเรามารีวิวกันในศึกดวลฮีโร่นะครับผม ไว้เจอกันในศึกดวลนะผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็กลับเข้ามานะครับผมนะในตอนที่ศึกดวลจบแล้วนะครับผมก็คือข้ามวันข้ามคืนเลยนะนี่คือวันถัดมาจากที่ผมสุ่มอาวุธเฉพาะไปนะครับผมนะผมสุ่มไปเมื่อวานนะแล้วก็เพิ่งมาศึกดวลวันนี้นะครับผมเพราะว่าไม่ไม่มีเวลาว่างอัดคลิปนะอ่าก็เลยจะมาให้ดูในวันนี้นะครับผมนะในศึกดวลนะแต่ว่าที่เซอร์ไพรส์หนักกว่านั้นก็คือศึกดวลอาทิตย์นี้ผมได้แชมป์ครับผมนี่เป็นไงล่ะทุกคนแชมป์กรอบแชมป์เท่ๆเลยนะครับผมนะสีทองอลามเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัวอาวุธเฉพาะของแฟตเนี่ยช่วยให้แฟตเก่งขึ้นได้มากขนาดไหนนะครับผมนะซึ่งผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับผมสำหรับตัวอาวุธเฉพาะของแฟตนะครับผมก็คือต้องต้องจัดอะถ้ามีแฟตนะครับผมคือต้องจัดอะถ้ามีแฟตคือถ้าสมมุติว่าแฟตเป็น part หนึ่งเนี่ยก็ต้องจัดอาวุธเฉพาะนะครับผมถ้ายิ่งเป็น part สองเนี่ยจัดอาวุธอาวุธเฉพาะเนี่ยคือเก่งกว่าเดิมอีกนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะให้ดูสักประมาณ สามถึงสี่ เกมแล้วกันนะครับผมเพราะว่าแต่ละเกมเนี่ยมันค่อนข้างมันค่อนข้างจบเร็วนิดนึงนะอ่าสำหรับแต่ละเกมนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มที่เกมแรกนะครับผมดูกับคุณสุรเชษฐ์นะครับผมมาเข้ามาสู่ในเกมนะครับผมนะตอนนี้นะฝั่งผมเนี่ยจะได้อยู่ฝั่งขวานะครับผมเป็นสีแดงนะก็ได้ไล่ ulti ที่หลังนะครับผมแต่แฟลชของผมเปิดไปก่อนแล้วครับจังหวะนี้ฟาดไปหนึ่งร้อยหกล้านนะครับผมนะฝั่งเขาก็ล่วงไปหนึ่งตัวนะครับผมเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะดูไม่ทันนะครับผมจังหวะนี้แฟลชไล่มาต่อครับอีกหกสิบล้านแล้วบอกเมื่อกี้นี้ดูไม่ทันนะครับผมมาแล้วจังหวะนี้เจนอสตามมาต่อครับอีกยี่สิบสามล้านนะครับผมนะขอโชว์หน่อยนะครับผมนะเดี๋ยวจะตก meta แล้วแต่ว่าเจนอสเนี่ยก็จะยังเล่นได้อยู่ในศึกดวลนะครับผมมาจังหวะนี้แฟตก็ไล่มาอีกครับผมห้าล้านสี่นะแล้วก็เป็นฝั่งผมนะครับผมได้ไล่ ulti นะเพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยติดพิการกันหมดเลยนะครับผมฝั่งเขาไม่มีแฟตด้วยนะสำหรับคุณสุรเชษฐ์นะครับผมมาจังหวะนี้แฟตก็ไล่รัวๆเลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังทีหลังนะครับผมว่าตัวอาวุธเฉพาะของแฟตเนี่ยมันช่วยอะไรในแต่ละเกมบ้างนะแต่จังหวะนี้ผมอัศวินมานะเออลืมลืมให้ดูลืมแบบบอกเอฟเฟกต์เลยว่าเอฟเฟกต์มันมีเพิ่มอะไรมาบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเต็มๆนะอ้าวแล้วจบเกมไปก่อนครับจังหวะนี้ครับเกมแรกนะครับผมจบไวมากนะครับผมนะแฟตไล่โจมตีรัวๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันในเกมที่สองแล้วผมเจอกับคุณทาคามุระนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเอฟเฟกต์เนี่ยมีอะไรเพิ่มมาบ้างนะมาเข้ามาสู่ในเกมนะครับผมนะตอนนี้นะแฟตผมเนี่ยก็จะได้เปิดก่อนอีกแล้วผมแฟตผมค่อนข้างเร็วนะมาแล้วจังหวะนี้แฟตเปิดมาผมเนี่ยก็จะมีหมู่ดาวนะครับผมข้างหลังนะสำหรับตัว ulti ของแฟตนะครับผมแล้วก็ตอนตอนจบเนี่ย รูปดาบมันอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับผมเนี่ยตอนจบดาบมันจะเป็นกากบาทนะครับผมตอนแรกมันจะเป็นเส้นตรงนะก็นี่ก็คือความต่างนะครับผมระหว่างเอฟเฟกต์อันตอนไม่ได้อัพกับตอนอัพนะครับผมมาแล้วจังหวะนี้ฝั่งผมก็จะไล่ ulti แล้วฝั่งเขาไม่มีแฟดอีกแล้วนะครับผมซึ่งก็จะเป็นความได้เปรียบของเราในระดับหนึ่งเลยมาแล้วแฟดจังหวะนี้ผมสามเป้าหมายสี่สิบแปดล้านครับแล้วมาต่อครับผมจากตัวกระบองเหล็กแล้วจังหวะนี้อีกสิบ สิบเก้าล้านนะครับผมแล้วแฟดมาอีกแล้วผมแฟดไล่โจมตีรัวๆเลยครับจังหวะนี้อีกสี่ล้านห้านะครับผมโอ้ลิ้นพันเลยนะครับผมเอาแล้วฝั่งเขาไม่ได้ไล่โจมตีผมมาจังหวะนี้ร่วงไปแล้วครับมาแล้วต่อมาผมเจนอสยิงไปอีกสิบหกล้านนะผมเป้าหมายเดียวนะแล้วฝั่งเขาเนี่ยขึ้นไล่โจมตีล้มเหลวรัวๆเลยนะครับผมเนี่ยครับผมไล่โจมตีล้มเหลวนะอ่าก็คือจะไม่ได้ไล่โจมตีนั่นเองนะครับผมทั้งจากกลยุทธ์แล้วก็ skill หรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมนะจะไม่ได้ไล่โจมตีเลยนะครับผมแต่จังหวะนี้ของเขาสวนคืนนะผมนะมาฟาดมาสี่สิบห้าล้านนะครับผมนะฟาดใส่ฝั่งผมมานะแล้วลูกกระจอกต่อยมาผมจังหวะนี้แฟดขอสวนอีกรอบนึงครับผมไล่ไปสิบห้าล้านนะครับผมนะเป้าหมายเดียวนะครับผมมาแล้วจังหวะนี้แฟดผมก็ไล่ ulti ไปก่อนครับเอาแล้วร่วงไปเลยผมนะสำหรับตัวคุณทาคามุระนะครับผมนะจบไปนะผมสำหรับเกมที่สองนะแล้วเราเข้าสู่เกมที่สามกันนะครับผมเกมที่สามเนี่ยก็จะเจอคุณคนนี้ครับผมทินซองนะพลังสี่สิบห้าล้านนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะเดือดขนาดไหนนะครับผมนะมาจังหวะนี้เข้ามาสู่ในเกมนะผมสำหรับเกมที่สามนะฝั่งผมเนี่ยก็จะได้เปิดก่อนอีกแล้วนะครับผมสำหรับตัวแฟดนะแฟดเนี่ยก็เร็วอ่ะค่อนข้างเร็วเลยนะครับผมมาเปิดไปแปดสิบห้าล้านนะครับผมนะเป็นการไล่โจมตีครับผมและ active โจมตีไปแล้วจังหวะนี้ ฟาดไปอีกสิบสองล้านนะครับผมนะไม่ใช่สิบสองล้านนี่หนึ่งร้อยยี่สิบสองล้านนะครับผมเมื่อกี้นะพูดผิดนะครับผมมาแล้วจังหวะนี้เจนอสยิงไปต่อครับตัวคิงเนี่ยก็เปิด ulti มานะครับผมนะต่อไปเนี่ยก็จะเป็นแฟดครับผม ulti มาแล้วจังหวะนี้สี่เป้าหมายห้าสิบเจ็ดล้านนะครับผมนะอุ้ยแรงมากเลยนะผมสำหรับตัวแฟดของผมนะแล้วจังหวะนี้กระบองฟาดไปยี่สิบเอ็ดล้านนะครับผมแล้วแฟดมาอีกแล้วครับผมไล่โจมตียาวๆจังหวะนี้อีกยี่สิบสี่ล้านนะครับผมนะอุ้ยแล้วแฟดของเขาร่วงไปเลยผมแฟดเขาไม่ใช่ part ไม่ใช่ part สองหรือเปล่าเหมือนไม่ได้ไล่โจมตีนะครับผมเมื่อกี้นะแล้วฝั่งอัศวินจักรของผมก็ไล่ไปครับอีกสิบเอ็ดล้านนะครับผมแล้วของเขาขึ้นไล่โจมตีล้มเหลวรัวๆเลยครับจังหวะนี้แล้วกระบองเหล็กก็ฟาดมาอีกหกสิบห้าล้านนะครับผมตัวพุลิจุบมานะครับเพราะไม่มีลูกไฟแล้วนะครับผมมาจังหวะนี้ฝั่งผมเนี่ยก็จะได้ได้ ulti นะผมจากตัวคิงนะแล้วมาต่อครับผมจากตัวบองเหล็กของเขาจังหวะนี้ฟาดมาผมใส่แผงของเขา เท่าไหร่สามร้อยล้านนะผมแรงกว่าแฟดผมอีกครับจังหวะนี้ ลิ้นพันเลยเมื่อกี้นี้แล้วแฟดไล่คืนกันไปครับผมยี่สิบล้านนะครับผมแฟดเนี่ยก็จะไล่โจมตีรัวๆเลยครับจากการที่เขาโจมตีเรามานะมาจังหวะนี้แฟดก็ไล่ ulti ไปอีกรอบนึงครับผมจังหวะนี้อีกสามสิบสามล้านนะผมแล้วอะตอมิของเขาเนี่ยติดโล่ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะมาจังหวะนี้แฟดมาต่ออีกยี่สิบล้านนะครับผมแรงมากเลยครับผมสำหรับตัวแฟดของผมนะแล้วจังหวะนี้เปิดมาผมเกมที่สองนะอีกสิบห้าล้านนะครับผมนะสำหรับเป้าหมายเดียวนะครับผมมาแล้วตัวเจนอสมาต่อจังหวะนี้อีกสี่ล้านหกนะครับเจนอสก็ยิงไม่ค่อยเข้าแล้วกระสุนเริ่มทื่อแล้วนะครับผมนะมาแฟดมาอีกรอบนึงครับผม เท่าไหร่ อีกสิบเอ็ดล้านนะครับผมนะเป้าหมายเดียวแล้วจากการไล่โจมตีนะแล้วฝั่งผมเนี่ยก็เป็นสายอาวุธนะได้ไล่โจมตีนะครับผมจะไม่ได้เป็นฮีโร่ทั้งหมดแล้วนะครับผมเพราะว่าตัวกลยุทธ์เนี่ยมันจะใช้ไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมนะก็เลยเออเอาใส่ให้แฟดเลยทีเดียวนะครับผมมาจังหวะนี้เจนอสยิงใหม่สิบสี่ล้านนะครับผมแล้วตัวสวินก็มาต่อนะครับ อุ๊ยแล้วจังหวะนี้ฝั่งเขาฟาดมาอีกร้อยล้านนะผมฝั่งผมยังยืนไหวอยู่นะตัว ulti ของแฟดเนี่ยก็จะเปิดเปิดมานะครับผมจากอาวุธเฉพาะนะก็จะทำให้เขาเนี่ยติดพิการทั้งทีมเลยนะครับผมไม่ต้องมารอแบบสุ่มละว่าใครจะติดพิการหรือไม่ติดพิการนะครับผมนะก็คือเปิดเกมมาเนี่ยฝั่งเขาจะไม่ได้ไล่โจมตีแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะยกเว้นถ้าฝั่งเขามีแฟดนะครับผมเพราะว่าแฟดเนี่ยมันมีตัวป้องกันชำนาญพิการนั่นเองนะครับผมนะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage นะแล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์บทขยี้นะครับผมเข้ามาสู่ในเกมกันดีกว่าครับผมจังหวะนี้แฟดก็ฟาดมายี่สิบเอ็ดล้านนะครับผมนะ กระบองเหล็กก็ตามมาต่อครับจังหวะนี้สามล้านสามนะครับผมไม่ค่อยเข้าเลยครับจังหวะนี้ฝั่งเขาในกระบองเหล็กถึกมากนะครับผมแล้วก็ตีแรงโคตรๆด้วยนะครับผมตีมาสามร้อยล้านนะจังหวะนี้เจนอสมาต่อครับอีกแปดล้านสองนะครับผมแปดล้านสองหรือแปดล้านไม่รู้นะครับผมดูไม่ทันนะเมื่อกี้นะแล้วฝั่งเขากระบองติดโล่แล้วผมมาจังหวะนี้กระบองผมฟาดไปครับ อีกสิบเอ็ดล้านแล้วร่วงไปเลยครับผมนะสำหรับตัวคุณทินซองนะครับผมจบไปนะครับผมนะสำหรับเกมรอบรองชนะเลิศนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรอบชิงชนะเลิศกันนะครับผมนะสำหรับคุณเบนนิก้านะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยจริงๆจะน่าจะเป็นเกมที่เราควรจะทำ damage ได้เยอะที่สุดแล้วนะครับผมแต่ว่าผมมีความจำเป็นต้องโยกของนะครับผมใส่ของความเร็วไว้ให้ตัวแฟดนะก็เลยแฟดเนี่ยจะไม่มีโจมตีเปอร์เซ็นต์เลยนะผมสำหรับเกมสุดท้ายนะเพราะว่าตัวแฟดของคุณเบนิก้าเนี่ยเล่นมีความเร็วและเร็วมากครับผมเร็ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะผมก็เลยย้ายของมาเร็วกว่าคุณเบนิก้าแค่สองหน่วยเองครับผมผมเร็ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับผมนะแต่ก็ค่อนข้างถือว่าตีแรงใช้ได้เลยสำหรับเกมนี้นะครับผมมาเข้ามาสู่ในเกมนะครับผมนะสำหรับเกมสุดท้ายนะผมรอบรอบชิงชนะเลิศนะก็เนี่ยครับผมแฟดของเขากับของผมเนี่ยติดกันเลยนะครับผมแต่ว่า อุ้ยแล้วฝั่งของผมแฟดฟาดไปครับผมแปดสิบเอ็ดล้านนะแต่ว่าแฟดของคุณเบนิก้าเนี่ยเขาไม่ใช่ part สองนั่นเองนะผมแล้วแฟดฟาดไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบล้านนะผมเกือบสองร้อยล้านนะจังหวะนี้มาแล้วเจนอสยิงมาต่อผมอีกร้อยล้านครับแรงโคตรๆเลยครับผมนะจังหวะนี้นะมาต่อผมจากตัวคิงนะครับผมแต่แฟดมาแล้วครับไล่ ulti อีกรอบนึงครับผมจังหวะนี้ อีกสองร้อยสามสิบล้านนะผมโคตรแรงครับพี่ฟาดใส่คนนะผมขนาดใส่เป็นของความเร็วไว้นะแต่ของคุณเบนิก้าเนี่ยก็ฟาดกลับมาเหมือนกันนะผมหกสิบสองล้านนะตรงนี้ผมสวนไปอีกรอบนึงครับผมอีกหกสิบเจ็ดล้านนะครับผมนะซึ่ง อุ้ยแล้วระเบิดไปหนึ่งร้อยหกสิบหกล้านแล้วแฟดของเขาร่วงไปเลยครับผมแฟดของคุณเบนิก้าเนี่ยไม่ใช่ part สองนั่นเองนะครับผมฝั่งฝั่งเราเนี่ยก็เลยจะได้เปรียบนะแล้วก็ฝั่งเราเนี่ยโยกของความเร็วมานะผมซึ่งทำให้เร็วกว่าตัวคุณเบนิก้ามากๆนะอ่าในรอบชิงนะครับผมเราก็เลยได้ชนะนะครับผมได้เปรียบนะครับผมนะจังหวะนี้ครับผมฝั่งเขาเนี่ยเหลือเจนอสตัวเดียวแล้วนะครับผมนะสำหรับตัวคุณเบนิก้านะมาแล้วจังหวะนี้ผมคิงก็เปิด
Okay.
ulti มาอีกรอบนึงและเจนอสมาแล้วจังหวะนี้ยิงมาหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านนะครับผมนะยิงใส่ผมฝั่งผมมานะแล้วแฟดโจมตีสวนเข้าไปครับผมจังหวะนี้แล้วเบนิก้าร่วงไปเลยนะครับผมนะจบไปแบบรวดเร็วจริงๆนะผมแฟดประกายแสงนะผมจบเร็วอย่างแสงเลยนะครับผมนะในสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็ได้เป็นแชมป์เป็นที่เรียบร้อยนะผมหลังจากที่รอมานานนะสำหรับแชมป์ศึกดวลนะครับผมได้ลงทีไรไม่เคยได้แชมป์สักทีอาทิตย์นี้ได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะว่าตัวอาวุธเฉพาะของแฟดเนี่ยมัน มีประโยชน์ข้อดีข้อเสียยังไงนะครับผมซึ่งถ้าพูดถึงข้อเสียผมมองแทบไม่เห็นเลยนะครับผมนะสำหรับตัวข้อเสียนะครับผมก็อาจจะมีแบบข้อเสียเนี่ยไม่ใช่การใช้งานหรอกแต่จะเป็นเรื่องเอฟเฟกต์มากกว่านะที่ที่ในความรู้สึกผมนะคือว่ามันมันดูมีอะไรไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเยอะมากมายนะผมแต่มันมันก็เห็นความเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างอะไรจากเดิมขนาดนั้นนะครับผมนะตรงจุดนี้นะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมนะแต่ก็เท่เหมือนเดิมครับผมนะสำหรับตัว ulti ของแฟลชนะครับผมตัวข้อดีของมันเนี่ยก็คือเพิ่ม damage นะครับผมจากจากเดิม แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับผม damage ulti นะชำนาญพิการชำนาญบทขยี้นะครับผมจากการไล่โจมตีเนี่ยแฟลชก็จะแปะได้ทั้งทีมแล้วนะครับผมนะไม่ต้องไปสุ่มสามตัวแล้วไปรอลุ้นว่าตัวไหนจะติดตัวไหนจะไม่ติดนะครับผมนะอันนี้คือดีมากๆนะครับผมตัว damage บทขยี้นะครับผมนะก็จะทำ damage เพิ่มมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจาก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเก่าก็จะเป็น สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมประมาณนี้นะข้อดีของมันนะครับผมแล้วก็สามารถทำให้เราเนี่ยอัพเป็นห้าดาวม่วงได้ด้วยนะครับผมห้าดาวม่วงเนี่ยก็จะเพิ่ม speed นะให้กับตัวแฟลชนะผมจะเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะแล้วก็ถ้าเป็นห้าดาวเนี่ยก็จะเป็นเพิ่มมาเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือถ้าห้าดาวม่วงเนี่ยก็จะเร็วกว่าเดิมอีก สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแต่ผมยังไปไม่ถึงนะสำหรับตัวห้าดาวม่วงนะห้าดาวเหลืองก็ยังไปไม่ถึงเลยครับผมนะห้าดาวม่วงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกทีหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์นะครับผมกด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับในคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามเพจให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดข่าวสารอะไรต่างๆนะผมการ stream กิจกรรมหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับผมนะโอเคครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม